เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าราดหน้าเด็ดมาก คุณคุณพูดได้นะครับ
ทุกคนคะตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมอลิซาเบธแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจะน่ากินขนาดไหน คือเมนู top top เนี่ยมีราดหน้าเนาะ แล้วก็มีสลัดกุ้งซอสมาโยวาซาบิหรือเปล่า เราไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
โคตรใหญ่ จานโคตรใหญ่ อันนี้เทียบกับมือ เทียบกับมือ มือเล็กไปเลยอะ
ใช่
ฮะ
ทุกคนอยากดูแบบ
นี่คือปลาใช่ปะวะนี่คือปลานะครับทุกคน
ฉ่ำมาก
นี่นะเส้นนี่คือเส้นมันนี่กรอบ
ว้าว
คนนะ
อันเนี้ยมันคือราดหน้าเว้ยทุกคน แต่ว่ามันเป็น มันเป็นราดหน้าแบบเส้นกรอบอะคือคืออันเนี้ยคือเส้นแบบแต่มันเป็นเส้นทอดกรอบใช่มันเป็นเทคนิคโคตรเลย
คือเทคนิคของเขา
มันคือกุ้งทอดชุบแป้งทอด แต่ว่ามันหมดไปแล้วอะมัน อันนี้มันเป็นเหมือนแบบวาซาบิครีมนะ
ลองครับ
Nope.
น้ำ How was it?
โคตรอร่อยอ่ะ
อันนี้คือ
เพลง
เขาเปิดเป็นผีเลย หรอเปล่า
มันเป็นโอเปร่าไง
จบ
เนี่ยค่ะข้าวตังหน้าตั้งเอามาลอง
ลองนะ โคตรอร่อยยังไม่โดน เอามา
ไม่เอา
อร่อยโบราณอ่ะ
อืม
อืม นะครับผมก็เป็นไงเป็นไงบ้างครับโรงแรมอลิซาเบธวันนี้
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมากค่ะ
อร่อยด้วย
จะเกือบจะเดินไม่ไหวแล้วค่ะอิ่มนี่
โคตรอร่อยนะครับ
มีคนพยุงมาก
จริงๆเรามีห่อกลับบ้านไปด้วย สุดยอดไว้เจอกันนะจ๊ะ ทุกคน